นับว่าเป็นข่าวที่สะเทือนใจมากๆนะคะสำหรับนักแสดงจิตอาสาอย่างต่าย สายธาร นิยมการณ์ ได้รับข่าวร้ายว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้ายค่ะงานนี้ทำเอาคนเป็นลูกถึงกับเข่าทรุดโดยคุณต่ายเผยว่าคุณแม่มีอายุประมาณ แปดสิบ ปีก่อนหน้านี้แข็งแรงตลอดมาระยะหลังช่วง สอง ปีที่แล้วอาการเริ่มทรุดลงเรื่อยๆคุณต่ายไม่สามารถที่จะขึ้นไปดูแลเนื่องจากสถานการณ์โควิดและการทำหน้าที่จิตอาสาที่ช่วยเหลือประชาชนจนมาเมื่อประมาณ ห้า วันที่แล้วได้ทราบข่าวว่าคุณแม่ทรุดหนักซึ่งลูกสาวบุญธรรมอย่างน้องน้ำฝนนะคะได้ส่งโรงพยาบาลสวนปรุงและทำการแอดมิทเข้าห้อง ไอ ซี ยู ค่ะหลังจากการวินิจฉัยโรคแล้วคุณหมอได้แจ้งว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายตอนนี้ทำได้แค่ประคองอาการและรักษาตามอาการตัวต่ายเองไม่ได้กลับไปหาคุณแม่มาสองปีแล้วเพราะสถานการณ์โควิดต่ายคุยกับคุณหมอว่าอยากให้รักษาให้เต็มที่ขอให้แม่เจ็บปวดน้อยที่สุดค่ารักษาเท่าไหร่ก็ได้ตอนนี้ที่ทำได้ก็คือการภาวนาขอให้แม่รอต่ายให้ต่ายได้ไปเจอแม่ก่อนซึ่งคุณต่ายค่ะได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก อีกว่าเหมือนโดนมีดปักลงกลางหัวใจสติอดทนเข้มแข็งแล้วเธอจะผ่านมันไปได้สายธารหลังจากมีการแจ้งข่าวไปก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายนะคะทีมข่าวก็ขอให้คุณแม่นั้นหายป่วยไวๆด้วยค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ